สวัสดีครับ พบกับหัวข้อที่ 2 การปรับแต่งช่อง YouTube สำหรับหัวข้อนี้นะครับ เราก็จะมาปรับแต่งค่าต่างๆของช่อง YouTube ของเรานะครับ เพื่อให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ไปชมกันเลยครับ หลังจากที่เราสร้างช่อง YouTube นะครับ จากคลิปที่ 1 เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำการปรับแต่งช่องนะครับ อันดับแรกให้คลิกที่ปุ่มปรับแต่งช่องนะครับ ก็จะปรากฏหน้าจอ YouTube Studio นะครับ ถ้าเราสังเกตเมนูด้านซ้ายของหน้าจอนะครับ ก็จะเป็นเมนูการปรับแต่งนะครับ เมนูรองนะครับ ก็จะมี 3 เมนูก็คือ Layout การสร้างแบรนด์ แล้วก็ข้อมูลพื้นฐานนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแก้ข้อมูลพื้นฐานก่อนนะครับ ให้คลิกไปที่ข้อมูลพื้นฐานครับ จากนั้นนะครับ ให้เราไปใส่ข้อมูลนะครับ ชื่อและคำอธิบายของช่องนะครับ ชื่อช่องเราก็สามารถแก้ไขได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มคำอธิบายช่องนะครับ เราสามารถเพิ่มภาษานะครับ ใส่ URL ของช่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็น URL ของช่องของเรานะครับ เพิ่มลิงก์นะครับ ไปยังเว็บไซต์อื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มลิงก์ของ Facebook นะครับ ก็กดเพิ่มลิงก์นะครับ แล้วก็ป้อนชื่อลิงก์นะครับ ชื่อ Facebook นะครับ แล้วก็ใส่ URL ที่เราคัดลอกมาจาก Facebook ของเรานะครับ แล้วก็ลิงก์ที่แสดงบนแบนเนอร์นะครับ หน้าปกช่อง YouTube ของเรานะครับ เราก็คลิกเลือกจำนวนนะครับ ก็ตั้งแต่ไม่มีจนถึง 5 ลิงก์แรกนะครับ อันนี้เราใส่ไปลิงก์หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็แสดงลิงก์แรกนะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลติดต่อนะครับ ก็ใส่อีเมลนะครับ อีเมลของเรานะครับ ต่อไปนะครับ เราก็ไปที่เมนูการสร้างแบรนด์นะครับ คลิกไปที่เมนูการสร้างแบรนด์ครับ เมนูนี้นะครับ เราก็จะทำการแก้ไขรูปโปรไฟล์นะครับ ภาพแบนเนอร์ แล้วก็ลายน้ำของวิดีโอนะครับ อันนี้รูปโปรไฟล์เราแก้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใส่ภาพแบนเนอร์นะครับ เขาบอกว่าให้ใช้ภาพที่มีขนาดอย่างน้อย 2048 คูณ 1152 พิกเซลนะครับ และไม่เกิน 6 เมกะไบต์นะครับ ภาพก็จะแสดงให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีสุดในทุกอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวเราลองอัปโหลดภาพใส่นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการปรับแต่งภาพแบนเนอร์ของเรานะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ ย่อจอได้ให้ได้ขนาด แล้วก็ให้ได้ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ จากนั้นก็กดเสร็จครับ เราก็ได้ภาพแบนเนอร์ของเราแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะทำการอัปโหลดลายน้ำนะครับ ลายน้ำก็จะปรากฏบนวิดีโอที่มุมขวานะครับ ของโปรแกรมเล่นวิดีโอ เขาบอกว่านะครับ ให้ใช้รูปภาพขนาด 150 คูณ 150 พิกเซลนะครับ จะเป็นภาพ PNG หรือภาพ GIF ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองอัปโหลดดูนะครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ภาพโปรไฟล์นะครับ ภาพแบนเนอร์ และก็ภาพลายน้ำของวิดีโอนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูที่ 3 นะครับ Layout นะครับ ตอนนี้เรายังไม่มีวิดีโอนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะแก้ไขต่อไปนะครับ ตอนนี้เราทำเฉพาะข้อมูลพื้นฐานแล้วก็การสร้างแบรนด์นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กด คลิกที่ปุ่มเผยแพร่นะครับหลังจากที่เรากดปุ่มเผยแพร่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดดูช่องของเรานะครับ ตอนนี้ครับช่องของเราก็จะมีภาพแบนเนอร์นะครับขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็มีลิงก์ Facebook นะครับที่เราใส่ไว้นะครับ 1 ลิงก์นะครับ แล้วก็เมนูหน้าแรกครับ ยังไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้อัปโหลดวิดีโอนะครับ เมนูวิดีโอก็เช่นเดียวกันนะครับ Playlist ก็เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้อัพวิดีโอนะครับ แล้วก็ช่องนะครับ เมนูช่องก็คือเราไปกดติดตามช่องไหนนะครับ ก็จะปรากฏช่องนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เมนูสุดท้ายเกี่ยวกับนะครับ เราคลิกเข้าไปดูก็จะปรากฏคำอธิบายช่องของเรานะครับ รายละเอียดครับ ก็จะมีอีเมลนะครับ แล้วก็มีลิงก์ Facebook ปรากฏนะครับ แล้วก็สถิติก็แจ้งว่าเราได้เข้าร่วมครับ สร้างช่อง YouTube นี้ตั้งแต่เมื่อใดนะครับเราสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะครับ โดยคลิกไปที่ไอคอนบัญชีของเรานะครับ จากนั้นนะครับ คลิกไปที่เมนูการตั้งค่าครับ แล้วเลือกสถานะและฟีเจอร์ของช่องนะครับใต้ภาพของเรานะครับ จากนั้นนะครับก็จะปรากฏหน้าจอการตั้งค่าของช่องนะครับ โดยมีเมนูย่อยก็คือข้อมูลพื้นฐานการตั้งค่าขั้นสูงและการมีสิทธิ์ใช้ฟีเจอร์นะครับ ให้คลิกไปที่เมนูข้อมูลพื้นฐานครับ จากนั้นแก้ไขประเทศที่พำนักนะครับ จากนั้นนะครับให้เพิ่มคีย์เวิร์ดหรือคำสำคัญนะครับ แล้วกดปุ่มบันทึกนะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ
จบแล้วนะครับสำหรับหัวข้อที่ 2 การปรับแต่งช่อง YouTube สำหรับหัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่ 3 จะเป็นการอัปโหลดวิดีโอ และการตั้งค่าไฟล์หลังจากการอัปโหลดสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ